สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร้อยตะวันพันดาวนำคุณผู้ชมไปนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ วัดศรีชมพูองค์ตื้อตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายกันนะคะ พระพุทธรูปองค์นี้ถือเป็นเอกลักษณ์ทางด้านศิลปกรรมล้านช้าง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องลุ่มแม่น้ำโขงทั้งสองฝั่ง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตามประวัติศาสตร์ค่ะ หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ สร้างในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้า โดยพระสงฆ์ได้ลงมติกันว่า จะมีการหล่อพระพุทธรูปขึ้นที่บ้านน้ำโมง จึงได้ชักชวนบรรดาพุทธศาสนิกชน เพื่อเรียรัยทองเหลืองบ้าง ทองแดงบ้าง ตามแต่ผู้ที่มีศรัทธาจากท้องที่ อำเภอและจังหวัดใกล้เคียง จนได้ทองเหลืองและทองแดงหนักหนึ่งตื้อ ซึ่งเท่ากับสองล้านชั่งหรือปัจจุบันนะคะหนักประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัม ทำการหล่อเป็นส่วนๆ นำมาประกอบกันเป็นองค์พระประดิษฐานในวัดศรีชมพูองค์ตื้อ ต่อมาท่านหมื่นจันทร์กับท่านหมื่นรามขุนนางชั้นผู้ใหญ่จากเมืองเวียงจันทร์ได้มาเห็นพระองค์ตื้อ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงได้ก่อฐานและทำราวเทียน เพื่อเป็นการส่งเสริมความศรัทธาของชาวบ้านแล้วกราบทูลสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชให้ทรงทราบ สมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเสด็จมาทอดพระเนตรทรงเกิดความศรัทธา จึงทรงสร้างวิหารเพื่อเป็นที่ประดิษฐาน พระเจ้าองค์ตื้อเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะคะ หล่อด้วยทองสำริด มีพุทธลักษณะงดงามมากและถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคาย มีพระพักตร์อมยิ้มนิดๆ พระเนตรเหลือบลงต่ำ ประทับอยู่ในท่าสงบ ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก สำหรับชาวหนองคายและประชาชนทั่วไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง เชื่อถือว่าพระเจ้าองค์ตื้อศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะคะ บางคนเจ็บป่วยไข้ ขอน้ำมนต์มาดื่มก็หาย บางคนไม่มีลูก ไปขอก็มีได้ ทุกวันนี้นะคะวัดศรีชมพูองค์ตื้อนับเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลุ่มแม่น้ำโขงทุกหมู่เหล่า และในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ ซึ่งถือเป็นงานบุญพเวทที่แขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมหา ก็จะบอกร่ำลากัน พร้อมทั้งสำทับว่า อย่าลืมเที่ยวบุญเดือนสี่เด้อจนเป็นที่ติดปากกันนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ ต้องมาพบกัน และไปนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้ออีกครั้งนั่นเองค่ะ ไปนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้ออิ่มบุญอิ่มใจกันแล้ว เราแวะเที่ยวกันต่อที่ตลาดท่าเสด็จ หรือตลาดอินโดจีน ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองหนองคายกันนะคะ ที่นี่ว่ากันว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดหนองคายแล้ว ต้องแวะเที่ยวชมตลาดแห่งนี้ ซึ่งที่นี่มีความเป็นมาน่าสนใจทีเดียวค่ะ ท่าเสด็จคือท่าเทียบเรือหรือด่านพรมแดนเก่าของจังหวัดหนองคาย ปัจจุบันย้ายออกไปทำการที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้ว ซึ่งชื่อท่าเสด็จนั้นได้มาจากในวันเปิดใช้ท่าเรือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้พระราชดำเนินเสด็จมาเปิดด่านแห่งนี้ด้วยพระองค์เอง ในปัจจุบันค่ะ การเดินทางข้ามไปยังฝั่งประเทศลาว โดยการใช้เรือเป็นพาหนะ อนุญาตให้เฉพาะกับพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นเท่านั้นนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางข้ามพรมแดน ต้องใช้บริการรถเมล์หรือรถตู้ ข้ามที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวเท่านั้น และจากการที่ท่าเสด็จต้องลดระดับความสำคัญลงมาเป็นเพียงด่านท้องถิ่นนั้น ไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงของที่นี่ลดน้อยถอยลงเลยค่ะ ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนอย่างนิยมมาท่องเที่ยวยังตลาดสินค้าข้ามแดน หรือที่เรียกว่าตลาดท่าเสด็จ หรือตลาดอินโดจีน ซึ่งก็จะมีสินค้าที่นำเข้ามาจากจีนแดงและเวียดนามเสียเป็นส่วนใหญ่ มีสินค้าจำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ผ้าไหม ผ้าฝ้าย อาหารแห้ง ขนมจำพวกขบเคี้ยว ขนมปัง บ้างก็เป็นสินค้ามาจากประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ประปรายนะคะ ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ หากจะมีวาจาในการต่อรองแล้วแล้วก็จะได้ราคาที่ถูกใจ ซื้อหาเป็นของฝากของฝันกลับบ้านกันค่ะ ตลาดท่าเสด็จยังคงมีสีสันนะคะ หลายๆคนจากหลากหลายประเทศ ยังคงบรรจุตลาดท่าเสด็จลงในโปรแกรมการท่องเที่ยว และคุณผู้ชมล่ะคะ มาเที่ยวกันแล้วหรือยัง หากว่ายังท่องเที่ยวคราวหน้า มาจังหวัดหนองคายแล้วอย่าลืมเที่ยวท่าเสด็จนะคะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ